สวัสดีครับผมไอซูเอง วันนี้เจ้าของไม่อยู่ รถร่าเริง ไม่อยู่บ้านแกสิเดี๋ยวเถอะฉันจะฆ่านายเจ้าเด็กโง่ โอเคเข้าเรื่องกันเถอะ วันนี้จะมาแนะนำช่องกาชาช่องหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน ชื่อช่องว่า XX เฉลิมกับเล็ก XX สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ช่องพวกเราคือช่องที่จะช่วยแบ่งเบาภาระของพี่มลิน โดยการทำคลิปกาชาให้ค่ะ ฝากกดติดตามน้องเขาด้วยนะ ขอบคุณค่ะ
ยบเธอเป็นมะม่วงดองที่ฉันชอบกินและชอบมองจะไม่ให้ใครได้ลิ้มลองเพราะเธอคือคนที่ฉันจอง